สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะฮะ กระจกนิรภัย iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วนะฮะ เครื่องนี้นะฮะ บานใหญ่มากผมเชื่อเลยว่า หลายคนอาจจะงงและสงสัยว่าจะติดยังไงนะฮะ เพราะบานใหญ่มาก ที่มารีวิวเพราะว่า ไม่ได้มี ความต้องการที่จะ show off หรืออะไรประการใดแค่อยากมาแนะนำเทคนิคนะฮะให้หลายๆคนเขาได้รับรู้ว่าการติดกระจกนิรภัยพวกนี้วิธีการติดติดยังไงนะฮะ แล้วก็ เหมือนกับประกาศออกไปด้วยว่าเนี่ย ร้านผมมีขายนะ <laughs> สิบสองจุดเก้า นิ้วก็ เทียบเท่ากับ ทีวี จอ สิบสองจุดเก้า นิ้วทีวี สิบสอง นิ้วก็ก็โอเคนะก็ใหญ่นะสิบสามนิ้วสิบสี่นิ้วอย่างเงี้ยฮะ ทักทายทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะ วิธีการก็ง่ายๆนะฮะก็คือเทคนิคของผมก็จะง่ายที่สุดเลยก็คือทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดนะฮะ แล้วก็อาจจะเป่าฝุ่นด้วย นะฮะ ซึ่งขั้นตอนในการติดแล้วจริงๆผมจะไม่ค่อยใช้ผ้าเช็ดนะฮะเพราะว่าผ้าจะมีลายฝุ่นแล้วก็ จะมีพวกเศษฝุ่นเศษดินเศษอะไรอย่างเงี้ยฮะไป แล้วก็วิธีการเช็ดของผมผมก็จะใช้กระดาษเช็ดนะฮะ ส่วนน้ำยาเนี่ยก็จะเป็นน้ำยาพิเศษนะฮะที่เอาไว้ทำความสะอาดโดยเฉพาะ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ทำการสปาเครื่องเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือทำความสะอาดแคะฝุ่นแคะอะไรออกให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับใครที่อยากมาสปาเครื่องนะฮะอยากอยากมาทำความสะอาดโทรศัพท์หรือว่าอยากมาติดกระจกนิรภัยติดฟิล์มอย่างเงี้ยฮะ หรืออยากมานั่งเมาส์มอยซอยหยวกอัปเดตอัปเกรดซอฟต์แวร์หรืออะไรมาเลยครับฟรี จะเริ่มติดแล้วนะฮะ หน้าจอมีรอยอ่ะนิดนึง
ไม่ซีเรียส
ซึ่งรอคอยกันมานานประมาณกี่เดือน กว่าจะมาประมาณเดือนหนึ่งนะ
ครับ
กว่าจะหากระจกตัวนี้ได้ก็ประมาณกับเดือนนะฮะ ซึ่งปกติทั่วไปแล้วมันไม่ค่อยมีใครเอามาขาย ค่อนข้างแพงแพงด้วยแล้วมันติดยากด้วย นี่ผมจะบอกไว้เลยนะฮะ ถ้าเสียแล้วมันเสียเลยนะฮะ ฝุ่นเข้าแล้วเอาออกไม่ได้นะฮะ นอกจากจะต้องแกะแผ่นแล้วติดใหม่นะฮะ Finish.
โอ้ยเยี่ยวเหนียว
เป๊ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ ไม่มีฝุ่นฮะ ความสวยงามระดับสิบครับผม เรียบร้อย จบนิรภัย iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว ใครที่ใช้อยู่มา เดี๋ยวผมติดให้ บอกว่าเพราะหน้าคือหน้าจอมันใหญ่มาก มันก็เลยติดยากมาก นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฝุ่นห้ามมีเลยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทำทำ
นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันครั้งมาครั้งหน้าถ้าจะรีวิวอะไรอีกนะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับผม อันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันฮะ ขอบคุณครับทุกคนที่ติดตามนะฮะ บ๊ายบาย
จบไลฟ์เลยเหรอพี่
ครับผม